สวัสดีครับกระบะเข้าใหม่ 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นตัว Z-EDItion หน้า Entry นะครับตัวนี้ย้ำเลยนะครับว่ากระบะเนี่ยไม่ใช่ตัวเกียร์ manual นี่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไปลองเอาเขาลองมาขายก่อนนะครับว่าลูกค้าชอบไหมนะครับเห็นแล้วคนถามหานะมี cab แล้วมี 4 ประตูไหมที่เป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เป้บอกเลยว่ามีครับหามาให้แล้วจัดให้แล้วสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับย้ำอีกทีว่านี่คือกระบะตัว Z-EDItion นะครับตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับรถสวยสภาพเดิมนะครับคันนี้บอกเลยนะว่าสภาพใหม่มากนะครับรถปี 22 นะครับปีใหม่ๆใหม่น้อยๆนะครับจัดมาให้แล้วไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นโลนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับใครหารถอยู่นะครับไปใช้งานสักคันสภาพเดิมๆตัวนี้นะครับเดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับยางที่เก่าไปแล้วไม่เอานะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ลูกค้าเลยให้เป็นของแถมไปเลยนะครับยางใหม่4เส้นจัดให้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ตรวจสภาพแล้วเดิมๆทั้งคันนะครับรถเดิมสภาพเดิมนะครับสีเนี่ยเดิมๆไม่เคยเคลียร์น็อตไม่ขยับเลยอย่าไปพาดูรอบคันนะครับพาดูรอบคันแล้วอย่าพาดูภายในดูระบบไฟห้องเครื่องกันนะครับย้ำว่าราคา 479,000 นะครับลูกค้าซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับ 479,000 รถ 2 ปีเท่านั้นเองนะครับปีใหม่ด้วยใหม่น้อยและก็ที่สำคัญ ย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้จริงๆนะครับมาดูกันเลยนะครับ รายละเอียดรอบคันนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบหน้าหมูป่าหน้าที่ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำ sport bar แบบนี้นะครับในเรื่องของกรอบนะครับตัวนี้จะเป็นกรอบโครเมียมแล้วก็คุมด้านในด้วยตัวสีดำเงานะครับเสียงเหลี่ยมสังคมด้านข้างสภาพชัดเจนนะครับมองซ้ายมองขวาบอกเลยว่าหล่อน่าใช้มากนะครับเรียกว่าต่างจังหวัดเนี่ยนิยมใช้มากเลยนะครับผมเห็นเนาะ ต่างจังหวัดนะเอาไปใช้กันนะครับเพราะว่าอะไรครับใช้งานก็หลากหลายอเนกประสงค์นะครับบรรทุกก็ได้จะพาผู้เฒ่าคนแก่ไปโรงพยาบาลไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้เป็นครอบครัวมันเหมือนเป็นรถครอบครัวคันหนึ่งครับที่บรรทุกได้ที่ใช้งานได้หลากหลายบรรทุกหนักก็ได้บรรทุกเบาก็ได้ไปหลายๆคนนั่งข้างในได้ไม่ร้อนด้วยนะครับเหมือนแบบเอารถพวก Fortuner อย่างเงี้ย ตอนครึ่งเอาง่ายเอา Fortuner มาใส่ครับมันได้ทั้งสองแบบเลยแบบนี้ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับขับทางไกลสบายๆรถมันเป็นเชื้อเพลิงเบนซินดีเซลนะครับไม่ใช่เบนซินนะมันไม่ได้ซดน้ำมันขนาดเท่าเบนซินแน่นอนนะครับเครื่อง 2.4 นะครับ 2,400 ซีซีนะแล้วดูนะครับสภาพที่ได้เป้คัดมาให้แล้วครับ เดิมๆเลยเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับแม็กเดิมโรงงานแท้ๆนะครับแม็กอลลอยขอบ 16 นะครับ แม็กเดิมแม็กแท้เลยนะครับแล้วก็ระบบดิสเบรก ABS 4 ล้อนะครับและที่สำคัญนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพเนี่ยเหมือนรถใหม่เลยนะครับคุ้มๆนะครับส่วนคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารอบคันนะสภาพใหม่กริบกระจกของเดิมนะครับสังเกตนะกระจกถ้าเป็นแบบนี้มีคำว่า Toyota นะครับ AGC Auto Move แสดงว่าของเดิมจากศูนย์ป้ายแดงนะครับที่ไปถ่ายมาทุกคันเลยพี่จะรู้เลยว่าคันไหนเดิมไม่เดิมนะครับทำอะไรมาบ้างเรามีการตรวจสภาพเช็คประวัติมาหมดแล้วนะครับลูกค้าซื้อกับเราสบายใจได้นะครับเราขายรถนะครับเราตรวจสภาพรถพร้อมนะครับเรียกว่าพร้อมให้ลูกค้าได้รถสวยของดีไปใช้นะครับ ส่วนด้านในนะครับเดี๋ยวบอกให้หน่อยนะว่า คันนี้นะครับก็อยู่ระหว่างล้างสปาเนาะกำลังบิ้วกำลังชงให้รถมันเหมือนใหม่ที่สุดนะครับก็อะไรที่ควรเก็บได้เราก็จะเก็บให้เราไม่ขายตามสภาพนะครับ ค่าบิวค่าชง 30,000 40,000 ไม่ต้องห่วงครับเราจัดการหมดแล้วนะครับ แล้วดูนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อนะครับจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้เท่านั้นเลยครับสี layer จะเท่ากันทั้งหมดนะครับนี่สีเท่ากันแบบนี้นะครับ และก็จะบอกว่านะครับรถที่ได้มาตรฐานเกรด A แบบนี้นะครับผมเอาไปตรวจที่ไหนก็ผ่านนะครับผมกล้าเลยเพราะผมตรวจกับรถยนต์ใจกับชิเชอร์กับตัวเอชิลอยู่แล้วนะครับ ตรวจหลายเราตรวจมาหลายที่นะครับ เราตรวจมาหลายที่นะครับแล้วเราก็มีมาตรฐานอยู่แล้วในเรื่องของรถนะครับเราขายรถเนี่ยมีเอกสารรองรับในเรื่องของตัว เรียกว่ารางวัลนะครับเรามีรางวัลในเรื่องของประสิทธิภาพรถที่เราไปตรวจกัน 3,000 กว่า dealer เราได้อันดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าพูดเล่นๆนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยนะครับ เบาะนะครับสภาพใหม่กริบเลยแบบนี้เป็นเบาะผ้าหนาๆตึงๆนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวานะครับจอมีให้โครงสร้างครบนะอ่ะแล้วไปให้ดูนิดนึงนะ เห็นน็อตเงาๆแบบนี้นะครับข้อดีคืออะไรครับรถเดิมไม่มีชนแน่นอนเพราะฝั่งนี้น็อตไม่เคยแกะสีไม่เคยเคลียร์นะครับสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับลูกค้าครับผมบอกเลยซื้อรถกระบะสักคันนะครับจ่ายเงิน 4-5 แสนนะครับ จะซื้อสักคันต้องตรวจแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับต้องตรวจต้องเช็คต้องดูแบบนี้ เมื่อกี้อาจจะไม่ชัดนะครับโฟกัสกล้องใหม่แล้วนะครับให้ดูโครงสร้างนะครับเห็นสีไหมครับสีเงาๆแบบนี้นี่สีเดิมแน่นอนนะครับแล้วแกะดูนะครับ คำว่าสีเดิมแล้วตะเข็บเป็นยังไงนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อนี่ครับเดิมๆชัดๆทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่านะครับถ้าหารถมือสองสักคันไม่ดูคลิปเป้ไม่ซื้อเป้คุณบอกเลยคุณพลาดแน่นอนนะครับรถเราขายเราตรวจเช็คหมดเช็คละเอียดแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเป้นะครับบอกเลยนะว่าเราก็เป็นช่างอยู่แล้วนะครับลูกค้าสบายใจเลยครับเป้ซื้อกับช่างเนี่ยสบายใจได้รถเนี่ยทุกคันที่ขายนะครับ ไม่มีหมกเม็ดตรวจสภาพให้พร้อมทั้งหมดนะครับ และยกตรงนี้ให้ดูนะครับเบาะตรงนี้ยกได้ให้ดูว่าตัวถังน้ำท่วมไหมมีสนิมไหมนะครับตรวจได้เลยแบบนี้นะครับนี่เดิมๆนี่เห็นไหมครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขสนิมไม่มีเกลอะเลยนะครับใหม่กริปนะครับคันนี้สภาพใหม่ๆพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพด้านข้างเนาะนี่ครับสภาพเดิมสีเดิมนะครับท้ายเดิมไฟทุกไม่ตรงไม่มีแตกนะครับตัวเตี้ยนะครับย้ำอีกทีว่าเวลาออกมาเนี่ยออกไปเนี่ยเขาไม่ได้ใส่กันชนท้ายมาให้ต้องซื้อเพิ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้นะผมบอกเลยข้อดีคือ ไม่ใส่กันชนท้ายจะได้ดูตัวกระบะท้ายว่าโดนชนมาหรือเปล่าสภาพเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่านะครับ บรรทุกได้นั่งได้กว้างนั่งสบายนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ ลืมบอกไปนี่ครับมีตัวผ่อนแรงด้วยนะครับมีก้านผ่อนแรงด้วยเห็นไหมครับยกขึ้นเบาๆแล้วปิดเบาๆเนี่ยปิดก็มีเชือกผ่อนแรงให้แบบนี้นะครับดีเลยแบบนี้แจ่มนะครับตะเข็บซ้ายตะเข็บขวาเดิมๆนะครับนี่เดิมเดิมนะครับตะเข็บซ้ายหรือขวาเดิมๆนะครับรถท้ายไม่มีชนแบบนี้นะครับท้ายเดิมไม่มีชนเลยนะครับ แล้วก็ซีลตัวถังนี่สภาพต้องเดิมแบบนี้นะครับนี่ด้านใต้เห็นไหมเดิมนะครับสภาพเดิมสวยนะครับแมกเนอร์ยังใหม่กริบเลยนะครับแค่ล้างสปาคัดคราบออกก็ใหม่กริบแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ช่วงล่างนะผมบอกเลยว่าคันนี้ช่วงล่างสภาพเดิมนะครับแหนบท่อต่างๆเดิมๆเลยนะของเหลวทุกอย่างอยู่จากการให้ดูแลให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับลูกค้าขอแค่นะครับประวัติดีเครดิตดีนะครับไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรโทรมาหากันได้นะครับไม่ล่าช้าเกิน เรียกว่า100วันนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับถ้าเกิน100วันก็คือติดแบล็คลิสต์แล้วนะครับ คราวนี้ซุ้มล้อปล่องล้อต่างๆสภาพเดิมนะครับจัดซีเดิมๆใหม่ๆนะครับสภาพเนี้ยบๆแบบนี้นะครับชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับใครที่หารถอยู่นะครับสภาพเดิมสวยนะครับบอกไปได้เลยนะครับคันนี้ 479,000 นะครับผ่อนประมาณ 8,500 นะครับ รายได้2เท่าของค่างวดขึ้นไปก็คือค่างวดก็ประมาณ 8,500 ใช่ไหมประมาณ 19,000 ออกได้นะครับ 19,000 ออกได้ถ้าไม่ถึงก็ถ้า 18,000 ก็ช่วยดาวสักหน่อยดาวสัก 20,000 30,000 ก็ได้เหมือนกันนะครับใช้ดาวมาช่วยก็ทำให้ค่างวดลดลงนะครับ มาต่อกันนะครับ ดูให้ละเอียดทุกจุดนะบอกเลยว่าวันนี้ก็มีโปรของแถมให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าคนไหนที่ดูแล้วซื้อคันนี้ก็บอกเลยนะครับเรามีของแถมให้นะครับ โปรจะหมดแล้วด้วยนะครับนี่จะเขียนเป็นอาร์คเห็นไหมครับต้องชัดแบบนี้นะครับ กระบะ4ประตูนะครับตัวเตี้ยจะได้ดอกเบี้ยถูกเท่ารถเก๋งนะครับดอกเบี้ยถูกนะครับดอกเบี้ย2บาทกว่านะครับ4ปีนะครับ4ปีเซ็นที่บริษัท2บาทกว่า 2.39 เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยถูกนะครับรถสวยราคาถูกลง 50% นะครับแบบนี้เอาไหมนะครับราคาถูกลงนะครับเรียกว่าประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับลูกค้าคนไหนได้ไปคุ้มๆนะครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยก็เป็น พวงมาลัย3ก้านเนาะ3ก้านสีดำล้วนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่มนะจับยุบได้นะครับ เดี๋ยวไปให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับสตาร์ทดูเลขไมล์เลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 92,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์ 92,000 โลนะครับจอนะครับขนาด 10 นิ้วใหญ่ๆแบบนี้ touch screen ได้นะครับ touch screen ได้นะครับแล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นอนาล็อกนะครับเย็นฉ่ำ4ระดับนะครับ power ซ้ายขวามีให้ครบนะครับเรื่องออปชันต่างๆก็รู้อยู่แล้วนะครับมันเหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างตรงที่เป็นเกียร์ออโต้ปกติเจอแต่เกียร์ manual ใช่ไหมรอบนี้ได้เกียร์ออโต้มานะครับย้ำว่าหาโคตรยากนะครับมีโหมดขับขี่ให้ด้วยแล้วโหมด Eco Power มีให้เลือกครบไมล์ 90,000 นะครับไมล์ 90,000 นะครับเท่านั้นเลยคราวนี้นะครับกระจกเนี่ยถ้าพับคือพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับปรับทิศทางเป็นไฟฟ้าได้นะครับและอีกอย่างที่จะให้ดูคันนี้เดี๋ยวไปให้ดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสภาพอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วบอกเลยนะครับฝากระโปรงเปิดง่ายมากเพราะว่าตัวนี้ติดตั้งค้ำโช้คมาให้แล้วนะครับทำให้เปิดง่ายๆเลยนะครับส่วนตัว เรียกว่า ห้องเครื่องนะครับฟังเสียงได้เลยนะครับฟังเสียงได้เลยนะครับ เป็นไงครับเสียงนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตเลยทำงานปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขี่เลยนะครับ โครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่แผ่นเพจปี 2 เดือนมีนานะครับ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ นี่ต้องชาร์จต้องเกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวซีต่างๆนะครับ สายไฟต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับแบตเตอรี่จากการให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับคานงคานหน้านะครับรถเดิมสภาพเดิมไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ เดิมเดิม รอย mark อยู่ครบนะครับรอย mark อยู่ครบนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ และดูนะครับนี่เครื่องไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับน็อตไม่มีรอยแกะเลยสภาพกริบนะครับ พัดลมแอร์ทุกอย่างทำงานปกติเลยนะครับคันนี้ย้ำเลยว่าเดิมนะครับซีลฝาก็เดิมนะครับซีลฝาก็เดิม นี่ครับเครื่องทุกอย่างเลยสภาพเดิมหมดเลยคันนี้นะครับ ราคานะครับราคานะ479,000เท่านั้นเลยนะครับคันนี้คุ้มมากๆ คุ้มมากๆสำหรับใครที่หากระบะตัวเตี้ย 4 ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ 479,000 ครับลูกค้าครับผมบอกเลยนะ ออกง่ายอนุมัติไวนะครับทำอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจเปิดธุรกิจส่วนตัวออกได้หมดเลยทำไร่ทำนาทำสวน มีเอกสารถูกต้องชัดเจนหรือมีโฉนดออกได้ครับ ติดต่อมาเลยนะครับ เบอร์เป้ 094 789 4848 นะครับกระบะสวยพร้อมใช้ 4 ประตูเกียร์ออโต้สีดำหล่อๆคันนี้ ปี 22 ไมล์ 90,000 โลนะครับเรียกได้ว่าได้รถสวยเดิมไปใช้ใครสนใจรีบทักมาโทรมานะครับมีโปรของแถมให้แคมเปญพิเศษเลย วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืม add ไลน์มาโทรมานะครับรอรับสายอยู่นะครับผมสวัสดีครับ